สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับช่อง Eve Channel นะคะ วันนี้เราก็จะมาทำเรื่อง ความรักเป็นสีชมพูกัน เย่เย่ไปดูกันเลย โอ้ยเน่เน่เน่เดี๋ยวเดี๋ยวหยุดเลยหยุดเลย อะไรเล่านี่ทุกคน เห็นหรือยังคะ ว่าวันนี้ฉันมากับแฟน แฟนบ้าแฟนบอเลย ฟังฉันก่อนสิอาจะพูดอะไรเนี่ยจะทำคลิปทุกอย่างเป็นสีชมพูหนึ่งวันแล้วก็มีความรักอะโอ้ยฟังฉันก่อนได้ไหม ถ้าจะให้แต่งชมพูมาคะแนนเนี่ย โอ้โห ดูดิเนี่ย ไม่หัวชมพูตัวชมพูเลยไหมล่ะอ่ะถ้าได้ก็ดีนะเนี่ย เดี๋ยวเออเดี๋ยวไปเอาสเปรย์มาฉีดให้แป๊บนึงนะเดี๋ยวมาเอ้ยจะบ้าแล้วประชด เอ้า อะไรก็บอกแล้วไงว่าสามพันน่ะ โอ้นี่เหรอค่าจ้างให้ฉันมาแต่งชมพูหวานแหววอย่างเงี้ยเป็นเด็กกันนะ โอ้จะเด็กยังไงล่ะ ผู้ใหญ่ก็แต่งกันเยอะแยะผู้ชายสีชมพูอ่ะใช่ไหมทุกคน แหมอีกหน่อยนะเดี๋ยวจะพาไปย้อมสีผมแล้วก็จับใส่คอนแทคเลนส์เลย แหมแค่นี้ก็ทำเป็นบ่นสาจ้างตั้งสามพันโอ้เอาเอาแล้วจะพาไปไหนล่ะ ก็จะพามาถ่ายคลิปนี่ไง เอองั้นอยู่บ้านแล้วกันถ่ายอยู่บ้านนี่แหละ จะบ้าเหรอ ถ่ายคลิปทั้งทีอยู่บ้านเนี่ยนะ ไม่มีวันจ้ะ มานี่เลย นี่ตามฉันมาเดี๋ยวนี้เลยนะ เฮ้ยแล้วจะพาฉันไปไหนเนี่ย เฮ้ยมันนี่เดินก็ช้า เออ เอ้าแล้วจะฉันเดินเร็วไงล่ะ ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะเอ้า <laughs> เฮ้ยก็ช่างมันเถอะ แหม ฉันพาไปเที่ยวสวนสนุกล่ะ ทุกคนอาจจะรอดูอยู่ก็ได้ มอไซค์ไปแล้วกัน ไม่เอา โหรถเถอะ โอ้โห อะไรวะ เอามอไซค์แหละ ไม่เอา เอารถ โอ้ย มอไซค์นั่นแหละ ถ้ามันเลอะจะได้ล้างง่ายๆหน่อย เฮ้ย ก็ได้ มอไซค์ก็มอไซค์ถือว่าจามใจกันเลยกันนะ แหม อืม มานี่เลยมา ขึ้นมาเลยโหขับให้มันรอดก่อนเถอะอ่ะแล้วจะไปไหนเนี่ย เอ้ย นี่ทุกคนดูสิเรากอดเอวกันด้วยอะโอ้โห ไม่ได้เต็มใจเลยทำเพื่อคนดูเลยเนี่ย โอ้ย อะไรอะ เออ ช่างเถอะ ไปเปลี่ยนสีรถซะหน่อยดีกว่า สีเนี้ยมันจืดไปหน่อย จืดยังไงน้ำเงินซะขนาดนี้ จะวีนทำไมเนี่ย อุตส่าห์จ้างตั้งสามพัน สามพันก็ได้แค่เนี้ยฮ่าถ้าสามหมื่นนะจะไม่วีนเลย โอ้จะบ้าเหรอ ใครจะมาจ้างถ่ายคลิปสามหมื่นแหมโอ้ได้แต่ฝันนั่นแหละ แหมงั้นเธอก็ได้แต่ฝันนะว่าฉันจะไม่วีนน่ะ เป็นเมนเหรอ เปล่า เป็นลิสีดวง เอ้า แล้วมันเกี่ยวอะไรกันน่ะ มันไม่มีอารมณ์นะ มันไม่ใช่ฮอร์โมน เออ อารมณ์เสียก็เพราะเธอเนี่ยดูเอารถฉันมาเปลี่ยนสี แถมยังโอ้โหให้ฉันแต่งสู่สีชมพูอะไรอย่างเงี้ย โอ้อายคนเขาหมดเนี่ย อายทำไมล่ะ แหมทุกคนดูสิ จะอายทำไมก็ไม่รู้เฮ้ย นี่ว่าจะไม่บ่นแล้วนะ จะมาอายคนอื่นเพื่ออะไรถามหน่อยฉันถามจริง ถ้าคนเป็นแฟนกันมันต้องกล้าดิ ก็ฉันไม่ได้เป็นแฟนกับเธอ เอ้า โอ้ยพูดเป็นกระเทยไปได้ เนี่ยยังนะ เดี๋ยวตบปากแตกเลย เออ อื พูดอย่างนี้กับฉันได้ยังไงนะฮะแถมอีกอย่างนะดูดิเต็มใจแค่ไหนแล้วให้ใส่สีชมพูมาก็ใส่อ่ะโอ้ยทุกอย่างฉันก็จ่ายเองหมดนะจ๊ะค่าเข้าสวนสนุกฉันก็ต้องไปจ่ายคนที่เฝ้าอ่ะที่เป็นแมวคล้ายๆนายกแมวอ่ะก็ไม่ใช่นายกแมวหรอกจะบ้าแล้วก็คนเดียวกันแต่เข้าคนละร่างเออก็นั่นแหละแหมเอ้ยดูสิเอ้ยรูปนี้คือมันปังมากเลยอ่ะแหมเห็นแล้วแบบแก้มแดงแก้มแดงทำไมอ่ะเปล่าแบบเอาลิ้นจี่มาทาแก้มฮะลิ้นจี่มันทาได้เหรอ กำลังจะพูดว่าเชอรี่เลยไม่น่าเลยนะแหมเออช่างมันเถอะน่า เอาเหอะเอาเหอะ เอ้ยทุกคลิปมันต้องมีท่อนที่มันไม่มีสาระอย่างเงี้ยแหละเออ ไปไปไป นี่นี่นี่ ฉันจะบอกอะไรให้นะการที่เธอแต่งอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ารักดีออกน่ารักน่ารักอย่างกับหมาสิเอ้าทำไมพูดงี้อ่ะนี่ทุกคนดูสิคะดูดิใครคิดว่าน่ารักอ่ะกดหนึ่งใครคิดว่าน่าอืมใครคิดว่าน่าเกลียดกดสองโอ้โหผมให้น่าเกลียดกับตัวเองเลยก็ได้ แหมโอ้โหดูสิ อือหือแต่งมาขนาดนี้แล้วถ้าไม่ยอมแต่งเดี๋ยวจะเอาไปผูกคอเลยนะโอ้โหหั่นคอดีกว่าเออ ไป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  อืมเออไปไปโอ้โหเครื่องเล่นยังสีชมพูอ้ายเครื่องเล่นเครื่องเล่นเออเครื่องเล่นหมีตัวนั้นก็สีชมพูสีม่วงมองยังไงสีชมพูอ่ะโอ้ย นายนี่ตาไม่ถึงเลยนะตาไม่ถึงอะไรก็มันสีชมพู สีม่วงตาบอดสีไงน่ะเออว่ะม่วงก็ม่วง เอออย่างน้อยโบมันก็สีชมพูอ่ะเฮ้ยพี่ๆคุยอะไรกันวะเออขวางทางจริงเลยเอาไอเด็กคนนี้นี่เฮ้ยใจเย็นๆดิวันนี้อ่ะความรักเป็นสีชมพูต้องใจเย็นๆด้วยนะจะมาวีนอย่างเงี้ยไม่ได้โอ้ยจุยดูดิชุดผู้หญิงคนนั้นก็สีชมพูสวยมากโอ้ยจะไปยุ่งอะไรกับเขาเล่าจะบ้าเหรอเออเออ จะมีลูกค้ามาเพิ่มอีกไหมเนี่ยสวัสดีค่ะคุณแมวอ่ะสวัสดีครับผมเป็นนายกแมวที่ไม่ใช่นายกแมวนะครับอ่ะแล้วเป็นใครอ่ะคนเฝ้าสวนสนุกครับอ๋อ เอาตายแล้ว เปลี่ยนไม่ได้ซะด้วยไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวขอลองคุยกับนายกแมวนะคะแล้วก็จะเปลี่ยนให้ชุดของเขาเนี่ยเป็นสีชมพู อ่ามันต้องได้แหละอืมขี้เกียจไปฟังโฆษณาเออเปลี่ยนได้นี่ แต่ว่านี่มันก็ร่างของนายกแมวนะคะทำไมถึงเอามาใส่อย่างนี้ทำไมไม่ใช้ร่างตัวเองล่ะเออก็ได้ก็ได้แหมเดี๋ยวเปิดร่างจริงให้นานน่ากลัวขนาดไหนล่ะโอ้โหไม่เห็นจะน่ากลัวเลยน่ารักดีออกอ่ะใช่ไหมเอองั้นเราไปเล่นสวนสนุกกันดีกว่านะคะพอดีฉันจะมาถ่ายคลิปอะค่ะได้ได้ได้เออหางานทำอยู่พอดี สองพันได้ไหมสองพันเองเหรอคะว่าจะให้สามพันนะเนี่ยเอองั้นเอาโอเคค่ะเล่นให้เต็มที่นะคะนายก็ตามฉันมาด้วยเร็วๆแต่ทุกคนทุกคนจะได้ลุ้นว่าเราจะเล่นอะไรเป็นอันดับแรกโอ้ขอเลยนะวันนี้ไม่ต้องเล่นม้าหมุนกับไอ้กาแฟหมุนอะไรนั่นได้ปะไม่เอาเล่นทุกอันดิแหมมาเที่ยวหืมอะไรกัน ปะปะปะเฮ้ยเดี๋ยวเล่นเสร็จเนี่ยเราก็จะไปแวะถ่ายรูปที่บ้านหัวใจกันด้วยเออวันนี้เป็นคลิปที่น่าตื่นเต้นมากเลยอะ มีฉากฮาๆไม่พอแถมยังมีท่อนความรักโอ้ my god หืมเดี๋ยวมายุ่งอะไรกันแถวนี้นะอ้าวทำไมจะยุ่งไม่ได้อะคะอุตส่าห์จ้าง มันใจมันเต้นเลยอะดูสิโอ้โห จะมาหวานอะไรกันตรงนี้เล่านี่ชิงช้าสวรรค์นะเออก็รู้แล้วไงคะหวานไปเดี๋ยวก็ตกกันทั้งคู่หรอกเออใช่ใช่หุบปากไปแล้วเธออะเออหมายถึงฉันน่ะเหรอเปล่าแมวตัวนี้สิอืออุตส่าห์ช่วยไม่ต้องช่วยฉันหรอกแหม เอออืมจะว่าไปถ้าเธอแบบ เออให้ฉันแบบเพิ่มเป็น หกพัน แล้วก็แมวตัวนี้ สามพัน นี่ฉันจะไม่วีนแล้วนะในคลิปเนี้ยไม่ได้โอ้ยจะเอาอะไรนักหนาเรา สามพัน อย่ามาต่อราคาได้ไงอย่ายอกย้อนนะเราอะเออแล้วยืนอย่างนั้นไม่กลัวตกไงแล้วก็ผลักตกลงไปเลยโอ้รุนแรงเกินนะคะเนี่ยไม่น่ารักเลยนะทุกคนอย่าไปทำอย่างนี้นะคะโอ้โห ดูสิเป็นผู้ชายอะไรจะทำร้ายผู้หญิงมันก็น่าสมควรแล้วนะอ้าว งั้นหนึ่งพันโอ้ยขอโทษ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 ครับ ดูสิขอดูมุมสวยๆเส้นไหนจะเป็นยังไงเนี่ยโอ้ยเดี๋ยวนะมุมสวยๆสวยจริงปะเนี่ยเออสวยจริงอืม ฉันว่าพอกับชิงช้าสวรรค์เถอะไปไปทุกคนลงไปข้างล่างด้วยเอ้ยทำอะไรน่ะคิดดีๆก่อนที่จะกระโดดลงไปทำทำไม ทำทำไมอะไรกระโดดแล้วเราไม่เป็นอะไรไง โถ่เอ้ยอะไรเนี่ย มามามา มากระโดดลงมาเถอะน่าเอออย่าเรื่องเยอะเลย อืม แหมกระโดดแล้วแบบใจเย็นขึ้นเลยนะเปล่าก็แค่ทำตามสเต็ปอะอืม เออช่างเถอะน่าไปเราไปเล่นเครื่องเล่นอื่นกันก่อนดีกว่าแต่วันนี้รู้สึกว่าจะเล่นไม่หมดอะเล่นในนะก็ก็ก็แค่ เออ รถไฟเหาะเอออยู่แล้วแหละโอ้โหทำไมอะไม่เข้าใจ เออไม่อยากเล่นโอ้ยใจเย็นๆดิเล่นรถไฟเหาะนะไม่ได้ไปฆ่าตัวตายโอ้ก็จริง แต่เล่นรถไฟเหาะก็เหมือนไปฆ่าตัวตายแล้วโอ้โหมันไม่เหมือนเลยแหมรถไฟเหาะสนุกจะตายอ่ะโอ้ยไปไปไปนี่นี่นี่เอา โอ้โหสากกำลังจะวิ่งมาเลย อืมช่างมันเถอะนะเล่นอะไรก่อนดีล่ะโอ้พอเหอะ รอรถไฟเหาะก็จบไม่เอาเล่นอะไรที่มันหมุนหมุนดีนะ โอ้โหอยากจะเล่นดิก็ไอ้หมุนหมุนน่ะเออเล่นดิอืมเป็ดอันนั้นฉันไม่เล่นน่ะฉันไม่ได้ใส่ชุดว่ายน้ำมา เฮ้ยเล่นอะไรดีล่ะม้าหมุนละกันฉันบอกว่าไม่เอาเดี๋ยวอ้วกเออเอาหน้า นะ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 เพื่อคลิปนี้หน่อยเถอะก็ได้ก็ได้ก็ได้ โถถือว่าเพื่อเธอเลยนะเนี่ยอืมอืม เพื่อฉันจริงหรือเปล่ามาทั้งคลิปนี่วีนตลอดเลยนะเออก็ต้องจริงสิเออนี่เจ้าแมวตามมาเร็วๆนี่เออก็ได้ตามมาอยู่เนี่ยโอ้โหจะรีบอะไรขนาดนั้นเร่งขนาดนี้ไม่ใช่ฉันกินยาเลยอะยาอะไรอะยาพี่ตูนไงกินแล้ววิ่งเลยอะเออหืมถ้ามีก็ดีนะ เออเอาให้มันเร็วกว่านี้จะบ้า มันได้เอานะ เออหรือว่าจะเร็วแบบนี้หรือว่าจะเร็วแบบนี้หรือว่าจะเร็วแบบนี้หรือจะเร็วอย่างนี้ดีโอ้ยพอแล้วมั้งน่ะโอ้โหตาลายพอดีก็หลับตาเล่นดิโอ้ย โอ้ถ้าอ้วกขึ้นมาเธอเช็ดนะเออเออเออได้ได้มามามา ประมาณนี้แหละกำลังดีทุกคนอยากเห็นกันหรือเปล่าถ้าอยากเห็นก็มาดูกันเลยหลับตาไว้นะทุกคนไม่งั้นอ้วกแน่เฮ้อโถ อะไรวะทำไมต้องมาเล่นอะไรงี้ด้วยเนี่ย ไม่หลับตาไม่ได้เลยโอ้ยเฮ้ยไม่น่าเลยเราแล้วเราจะลงจากม้าหมุนไงวะเนี่ยเออนั่นไงเล่นไม่คิดอะเป็นไงล่ะ เออแล้วฉันจะลงยังไงก่อนหาวิธีลงให้ได้เลยโอ้ยตายตายตายเออแล้วนายไปยืนบนนั้นได้ด้วยเหรอมันได้เอาหน้า โอ้แต่นะ ดูแผนที่ทำไมทำทำไมเออมือไปโดนช่างมัน อืม นี่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ ลงมาเถอะ อืมจะรีบไปไหนกำลังเล่นสนุกสนุกโอ้ยเอาเหอะฉันรู้สึกว่าม้าหมุนอันนี้มันแรงเกินก็เธอไปปรับให้มันแบบ up level ขึ้นไง เลเวลไม่มีเลเวลจ้า เออก็ถือว่า up level ละกันเออก็เหมือนกันนั่นแหละเออแต่ก็ช่างมันอะไปรอรถไฟกันดีกว่านะ ก่อนที่เราเนี่ยจะไปถ่ายรูปกันรู้สึกว่าเล่นชิงช้าสวรรค์แล้วมันเปลืองเวลามากเลยนะเนี่ยกินเวลากับการเล่นม้าหมุนกับ รถไฟเหาะมากเลยรถไฟเหาะไม่ต้องเล่นจบก็ได้ไม่ได้เดี๋ยวตายกระโดดลงมาได้ไงเล่าเดี๋ยวไปเฉียวโดนไอ้อันสีฟ้าๆนั่นคือตายเลยนะก็ใช่อะดิโหมีคนตายเพราะไอ้อันสีฟ้าๆนั่นไปสิบคนละเออโหเลยเป็นแบบแบบยังไงวะเออเครื่องเล่นหลอนไปแล้วแต่ตอนนี้ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะ ขนาดนั้นเลยเหรอเออเพราะฉะนั้นถ้ามาอีกเนี่ยก็คือไม่เลยนะไม่เอาเลยมามามานี่เออไปกันดีกว่าโอ้ฉันพร้อมแล้วล่ะอ้าวคุณแมวมาเล่นกับเขาด้วยเหรอคะเนี่ยใช่แล้วล่ะเออนี่ไปไปไป สนุกมากเลยแต่ก็น่ากลัว อะไรจะปังปุริเย่ขนาดนี้ได้คะเนี่ยโอ้โหอ่ะไปไปไป นี่ทุกคนโอ้โหนี่ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่ารักนะเนี่ย ทุกอย่างเป็นสีชมพูก็ถือว่าเอาแค่ชุดก่อนละกัน อย่างน้อยรถมอเตอร์ไซค์เราเนี่ยก็สีชมพูนะโอ้โหเห็นทุกอย่างข้างล่างโอ้โห อืมอ่ะอ่ะทุกคน แล้วทุกคนล่ะคะ ชอบคลิปนี้กันไหม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะ เออ และอีกอย่างน่ะ ใครอยากให้เล่นเครื่องเล่นอะไรที่สวนสนุกหรือว่าอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ โอ้ยรถไฟเหาะไม่ไหวแล้วจะอ้วก หนักกว่าม้าหมุนอีกเนี่ยโอ้ยงั้นไปบ้านหัวใจเลยละกัน เออเออเออไปเลยไปเลย โอเคโอเค เอาคุณแมวมาถ่ายรูปด้วยละกันนะ เดี๋ยวจ่ายให้คนละสามพันน่ะ โอเคได้ แต่ตอนนี้พาฉันว้าไปก่อน เออแป๊บนึงสิ ฉันยังไม่ได้ไปบ้านหัวใจเลยใจเย็นๆหน่อยสิ ไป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  อืมเนี่ยเนี่ย เออ เอายังไงดีล่ะเนี่ย นี่ใช่หรือเปล่านะ เออใช่ใช่ใช่ อะไรเนี่ย บ้านหัวใจมาบ่อยจะตายแต่กลับจำไม่ได้ โอ้โห เฮ้ออ่ะอ่ะนี่เลย มามามา นี่ โอเค มาเดี๋ยวเรามาแวะมาถ่ายรูปกันดีกว่านะคะ นี่ค่ะทุกคน แหมพาเที่ยวข้างในนะ แต่เขาปิดไม่อนุญาตให้เข้าไปเสียดายจัง ถ้าเข้าไปได้นะ ก็จะไปกินชากับแฟน โอ้ยังไม่หยุดอีกกับคำว่าแฟนเนี่ยจะวีนก็เพราะอย่างนี้ไง เอ้ยใจเย็นๆดิ โอ้ยจะไม่ให้ใจเย็นได้ไงล่ะ เออ นี่อัดคลิปอยู่เนี่ยนี่คือใจเย็นสำหรับฉันแล้วนะ โอ้โห ปกติ อ่ะ นี่เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปกันดีกว่านะคะ อืม นะหนึ่งสองสามแชะ อืม จบ <laughs> ล้อเล่นล้อเล่นมาหนึ่งสองสามแชะ โอเค ถือว่าถ่ายไปละกัน ไม่ต้องส่งให้ใคร แต่ว่าเอาไปทำเป็นปกนะคะ อ่า ปรบมือ ปรบมือทุกอย่างสีชมพู เป็นความรักเลยแหละ อ่ะ มา ก็สำหรับวันนี้ก็จบคลิปไปแล้วฝากแล้วก็แชร์ กด subscribe ให้ช่อง Eve Channel ด้วยนะคะ บ๊ายบาย ไปแล้ว แล้วก็กดติดตามเพจ Facebook ด้วยนะ บ๊ายบาย ไปแล้ว